โอ้ย ตู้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 โอ้ยใครโทรมาหาเนี่ยตู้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 เพื่อนรักเอ้า เอ้า เอเตอร์มันโทรมาหาทำไมวะฮัลโหลเตอร์ ว่าไงไอ้น่ะ ว่าไงบ้านอะไรอ่ะ วันนี้มันเกิดฉันกูใช่ไหมวันเกิดมึงทำไม ช่วยมาเลยดิ มาอะไรวะ ตนาช่วยมาฉลองวันเกิดกูหน่อยก็ได้เว้ย ว่าแต่มึงอยู่ไหนอะ ที่ บ้านที่หลังบ้านที่อยู่ข้างๆต้นซากุระ อยู่ข้างๆไบโอมซากุระโอเคเดี๋ยวกูไปนะครับเพื่อนโอเค ไปแล้ว เฮ้ยต้องข้ามแม่น้ำไปเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวชุดเปียกมึงน่ะ ชุดเปียกมึง ต้องข้ามไปอีก ดูข้างๆไบโอมซากุระใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่ผิดนะเขามันน่าจะพูดงั้นนะ โทรศัพท์เราก็กันน้ำด้วยนั่นน่ะ เดี๋ยวนั้นที่เราซื้อโทรศัพท์กันน้ำ เฮ้ย คุณอยากชิบหายเลย ภูเขาน่ะให้เราปีนภูเขามาอีก ชึบ โอเค โอ้ ว่าแต่ไบโอมซากุระห่างจากบ้านเราเท่าไหร่น่ะ กี่บล็อกวะน่ะ ไบโอมซากุระ ห่างจากบ้านเรากี่บล็อกวะน่าจะหลายบล็อกอยู่น่ะ อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวปีนไป ชึบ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 ปีนปีนปีน โอ้ยมันไกล เดี๋ยวไปจนที่สูงมองดีกว่า เนี่ย อ๋อแถวๆนั้นนะ นั่นไงไบโอมซากุระ เย้ ไปจะได้ไปสักทีเว้ย นอนนั่นไงนั่นไง โอ้นั่นไง เฮ้ยเพื่อนกูอยู่นี่เฮ้ยกูอยู่นี่กูเห็นมึงแต่นานแล้ว อะไรเนี่ย มันนี่มันเกิดกูน่ะเฮ้ยอย่าเอาตีนเข้าไปในถังน้ำแดงเลย มึงกินน้ำแดงเหรอวะกินดิ แล้วนั่นคืออะไรก็หมูไง แต่หมูในคอกนี้นะใช่ ที่จริงมันมีแค่นี้มันมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าอีกตัวหนึ่งโดนกูสับ เอาไปทอดแล้วน่ะ เอาไปปิ้งหรือว่าเอาไปทอดวะ หนังน่ากินนะร้อนร้อนร้อนอย่าไปใกล้สิครับพ่อ พ่อเองก็มาด้วยเหรอก็อยู่ข้างหลังเองของพ่อฉันอะ ดูน่ากินมากเลยนะ หมูน่ะ นายไปเอาก็ได้อะไรนะ นายไปอันนี้ก็ได้อะไรไปอะไรนะ ไปสับหมูอีก จะได้มาอีกเหรอไหนอะมีดมีเลยนี่เอาไป เนี่ยเอาไปมีดอ๋อมีดแล้วน้ำแดงเราฉันกินได้ไหมเฮ้ยสับหมูก่อนเลย ทำไง ไม่อย่าพัง จะทำไงวะ พังออกมาเลยก็ได้ แล้วแกเข้าไป เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกไปอีกนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรข้ามมาเลยข้ามมาเลยเหรอ ส่วนไอ้หมูนั่นนะที่แกปิ้งกันน่ะเป็นหมูตัวใหญ่ แต่นี่ลูกมัน อะไรนะไม่ใช่ลูกมันหรอก แต่นี่ตัวน้อยอ่ะฉันจับหมูตัวใหญ่ได้อ่ะอีกตัวหนึ่งโคตรตัวใหญ่เลยนะ แต่ บางส่วนตัวที่พวกแก ส่วนตัวที่แกฆ่าทั้งหมดก็ตัวน้อยอ่ะ นี่หมูเอาปิ้งสิ อันนี้เหรอหมูตัวใหญ่ที่เนี่ยอันนี้เหรอเนี่ยหมูตัวใหญ่ใช่ ที่แกจับมันร้อนอ่ะ <coughs> แกกินน้ำแดงก่อนได้เลย อันนี้เอาอะไรเนี่ย ฉันก็ฉีกมาจากหมูยักษ์ตอนนั้นอ่ะฉันฉีกมากินครับ ผมขอนั่งข้างเลยไหมล่ะได้ เดี๋ยวผมเดินในถังอ่ะ ก็หาเอาเองสิโอเค เฮ้ย นี่แก นี่พ่อนี่พ่อไงพ่อฉันมีถัง ไหนนี่ไงอ๋อถังโอเคตัก ไม่เอาอ่ะผมอยากได้แก้วพ่ออ๋อแก้วได้ เดี๋ยวไปขอบคุณพ่อเดี๋ยวตักน้ำแดงเลย ตักน้ำแดง โอเค อร่อย ต่อยแม่งโอ๊ยเจ็บขา อร่อยไหมล่ะ อะไรครับลุง เฮ้ยปิ้งละ กินก็ โอ้ย ได้กินตั้งทีพ่อในสุดหมูได้กินดิ อ่ะ ส่วนอันเนี้ย มันจะกินหรอกเอ้ย อันนี้ก็แบ่งกินกัน งั้นผมขอดึง เอ้าเฮ้ยเฮ้ยแกจะกินคนเดียวเลย ร้อนเลย ไอ้แกไว้ข้างในจับมันเลยดิโอ้ยเร็วเร็วเฮ้ยนี่ ลูกลุงอ่ะทำไมลุงไม่จับวะ เหนื่อยอ่ะลุงก็แก่แล้วนะ เดี๋ยวผมจับเองก็ได้อยู่ไหนวะว้ายเออจบเจ็บ โอ้ย โอ้โห ว้า โอเค หนีได้เอ้ย ได้กินของฟรีไม่ใช่ มองของฟรีแล้วแหละ แต่ว่าอันนั้นของเพื่อนเพื่อนยังไม่ได้กินแต่เราแยกไงเราหิวเว้ยเราจะกินเราแยกไง เพื่อนในขี้งกเพื่อนเราเนี่ยขี้งกชิบหายเลย ให้แต่ชิ้นตัวเล็กไว้ให้คนอื่นแล้วตัวใหญ่ไม่ให้เราไม่ให้มัน ไม่ให้ตัวเอง เป็นฉันนะฉันให้ทุกคนเอาเว้ย มันน่ะ เฮ้ยได้เสียงรอยเท้าพ่อเดินมา มันน่าอยู่ที่บ้านอะเฮ้ย อ๋อพ่อ แต่ไม่มีพ่อนะพ่อน่าจะไปที่อื่น มาได้สักที นั้นดีกว่าพรุ่งนี้ก็เปิดเทอมพรุ่งนี้เราก็เปิดเทอมสิ พรุ่งนี้เราก็ได้ไปเรียนแล้วอ่ะ เอ้ยพรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้ว โอ้ย